สวัสดีค่ะ พบกับช่องเพาะปลูก channel อีกแล้วนะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกๆคนสำหรับวันนี้เพาะปลูก channel จะพาเพื่อนๆนะคะ มารู้จักกับไม้มงคลชนิดหนึ่งค่ะ ที่มีลักษณะใบด่างขาวแบบนี้นะคะ สลับกับเขียวนะคะ ซึ่งเป็นไม้เลื้อยนะคะ และเป็นไม้มงคลที่มีความเชื่อกันว่า ถ้าปลูกไว้ในบ้านแล้ว จะทำให้รวยนะคะ มีเงินไหลมาเทมานั่นเองนะคะ และไม้มงคลที่ว่านั้นก็คือต้นนะคะ เงินไหลมาด่างขาวนั่นเองค่ะเพื่อนๆ ซึ่งเป็นไม้ฟอกอากาศไม้เลื้อยที่มีลักษณะใบเป็นเอกลักษณ์นะคะ มีลักษณะใบลายด่างสีขาวนะคะ แต่ละใบก็มีลวดลายที่ไม่เหมือนกันนะคะ มีลวดลายที่แตกต่างกันไปนะคะ และก็เป็นที่สำคัญคือเป็นไม้มงคลด้วยนะคะวันนี้นะคะเพาะปลูก channel ก็เลยจะพาเพื่อนๆนะคะ มาทำการขยายพันธุ์ค่ะ ขยายพันธุ์ต้นเงินไหลมาด่างขาวนี้นะคะ เพราะว่าเขาเป็นไม้ที่เลี้ยงง่ายและก็โตง่ายมากๆเลยนะคะ การขยายพันธุ์ก็ง่ายเหมือนกันค่ะ เพราะว่าเขาจะมีรากเกาะอยู่ตามข้อๆแบบนี้นะคะก่อนที่จะไปทำการรับชมนะคะ วิธีการขยายพันธุ์นะคะ ฝากเพื่อนๆ กดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้เพาะปลูก channel ด้วยนะคะ ไปทำการรับชมเลยค่ะว่าการขยายพันธุ์ต้องเริ่มจากอะไรนะคะอันดับแรกเลยนะคะ เราจะทำการตัดต้นเงินไหลมาเนี่ยนะคะด่างขาวนะคะ โดยเริ่มตัดจากปลายยอดก่อนเลย ตัดในลักษณะที่เฉียงแบบนี้นะคะ เฉียงเพื่ออะไรเพื่อที่จะไม่ให้น้ำนะคะไปขังไว้ในบริเวณโคนต้นที่เราตัดนะคะ ซึ่งจะทำให้ต้นเขาเป็นเชื้อราแล้วก็เน่าตายได้นั่นเองนะคะ เราจำเป็นที่จะต้องตัดเฉียงแบบนี้ค่ะ ถ้ามีปูนแดงก็เอามาทานะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้เขาเป็นโรค แล้วก็เป็นเชื้อราตายนั่นเองนะคะ แต่ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรนะคะอันนี้คือต้นที่เรายอดที่เราตัดมาเมื่อกี้นะคะ เขาจะสังเกตได้ว่าเขาจะมีรากติดมาตามข้อแบบนี้เลยค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะเพาะปลูก channel จะนำมาขยายประมาณ 4 กิ่งนะคะ ก็คือเริ่มตัดจากปลายยอดก่อนแล้วก็ค่อยๆเลื้อยตัดลงมาด้านล่างเรื่อยๆนะคะ ทุกข้อของต้นเงินไหลมาด่างนะคะ เขาจะมีรากติดมาแบบนี้นะคะ การขยายพันธุ์ก็เลยไม่จำเป็นที่จะต้องแช่น้ำยาเร่งรากก็ได้นะคะ เขาก็จะสามารถเจริญเติบโตได้และก็รอดชัวร์ 100%ค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ สวยงามมากเลยนะคะ ใบเขามีลักษณะที่ด่างนะคะสีขาวแล้วก็สีเขียวสลับกันไปมานะคะ นี่เลยค่ะ เดี๋ยวไปดูขั้นตอนต่อไปเลยว่าเราจะต้องทำอะไรบ้างนะคะสำหรับดินนะคะ ดินที่เราได้เตรียมไว้นี้นะคะ ดินนี้ก็จะประกอบไปด้วยนะคะ กาบมะพร้าวสับนะคะ หรือจะเป็นขุยมะพร้าวก็ได้นะคะ ซึ่งวันนี้เพาะปลูก channel ไม่มีก็เลยใช้กาบมะพร้าวสับแทนนะคะ แช่น้ำไว้1คืนค่ะและก็ผสมกับดินนะคะ ดินที่เราซื้อสำเร็จตามร้านปลูกต้นไม้นี่แหละค่ะ เป็นดินใบก้ามปูก็ได้นะคะแล้วก็ผสมกับปุ๋ยนะคะออสโมโคสนะคะ ปุ๋ยออสโมโคสสูตรเสมอนั่นเองนะคะเพื่อนๆแล้วก็มีกระถางนะคะ กระถางอันนี้เป็นกระถางใบเก่านะคะ เราจะใช้ นำมาปลูกนะคะ โดยจะเล็กกว่านี้ก็ได้นะคะมาดูขั้นตอนนี้เลยนะคะ เราจะทำการผสมดินผสมกาบมะพร้าวสับแล้วก็ปุ๋ย ให้เข้ากัน หลังจากนั้นก็เติม ก่อนที่เราจะทำการเติมดินนะคะ ถ้าเพื่อนๆมีถ่านนะคะถ่านที่ใช้ หุงต้มนี่แหละค่ะถ่านสีดำๆนี่แหละค่ะถ่านก้อนนะคะ เอามารองก้นกระถางด้วยนะคะ จะเป็นการดีเลยนะคะ เพราะว่าเขาจะช่วยเก็บความชื้นนะคะ แล้วก็ ทำให้น้ำระบายดี แล้วก็ช่วยป้องกันไม่ให้ไส้เดือนนะคะ ที่อยู่ใต้ดินเนี่ยค่ะเขา เข้ามาแล้วก็มาขี้แล้วก็มาอุดตันรูทำให้ น้ำไหลไม่สะดวกนะคะทำให้ต้นไม้เราสามารถตายได้ ถ้ามีถ่านนะคะ เอาถ่านมารองข้างล่างยิ่งดีเลยค่ะ เราจะทำการเติมดินไปให้เลยครึ่งกระถางนะคะ แล้วก็นำต้นเงินไหลมาด่างขาวนะคะ วางไว้ตรงกลางแล้วก็เติมดินไปให้เต็มนะคะ นี่ค่ะ กลบดินนะคะให้มิดตรง โคนที่ติดกับรากของเขานะคะ แล้วก็ทำการกดดินให้แน่นเลยค่ะ กดดินให้แน่นเพื่อที่จะป้องกันไม่ให้ต้นเงินไหลมาด่างขาวเขาล้มนั่นเองค่ะเพื่อนๆสำหรับการขยายพันธุ์ต้น เงินไหลมาด่างขาวนั้น เป็นการขยายพันธุ์ที่ง่ายมากๆเลยค่ะ ทุกคนสามารถทำได้ และเขาก็จะมีโอกาสรอด 100% เพราะว่าเขามีรากติดมาแล้วนะคะสำหรับเคล็ดลับนะคะที่ทำให้รอดก็คืออยู่ที่การผสมดินนั่นเองนะคะ โดยดินเขาชอบดินที่โปร่งนะคะ เพราะว่าเขาเป็นพืชที่ไม่ชอบน้ำมากสักเท่าไหร่นะคะ เราจำเป็นที่จะต้องทำการผสมดินให้โปร่งนะคะ น้ำ ซึมซับผ่านได้ดีนะคะ ร่วนสุยนะคะ แค่นี้นะคะ ก็จะทำให้ต้นเงินไหลมาด่างขาวของเราสามารถเจริญเติบโตได้ดีแล้วค่ะเพื่อนๆ ในขั้นตอนการขยายพันธุ์นะคะ ก็ ง่ายๆค่ะเพื่อนๆสามารถทำได้เลยนะคะเทคนิคก็อยู่ที่การผสมดินนะคะ ถ้าเราผสมดินถูกวิธียังไงต้นเขาก็สวยและเจริญเติบโตได้ดีแน่นอนค่ะ ค่ะเมื่อเราทำแบบนี้เสร็จแล้วนะคะทำการปักชำลงไปในดินเรียบร้อยแล้วก็ทำการรดน้ำให้ชุ่มเลยค่ะเพื่อนๆรดน้ำให้เขาชุ่มแล้วก็นำเขาไปเก็บไว้ในที่ที่มีแสงแดดรำไรนะคะ แค่นี้ก็สามารถทำให้เขาเจริญเติบโตได้แล้วนะคะค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะฝากเพื่อนๆนะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ